มาสดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้ 15 นาทีลดทุกส่วนค่ะ บอดี้เวทกันแบบเพลินๆง่ายๆเลยนะคะ น้ำหนักเยอะก็ทำได้พี่ๆที่สูงวัยค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะ warm up กันก่อนค่ะหมุนไหล่เนาะ1 2 3 4 5 และ 6 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 เปิดขาและสะโพกค่ะ สลับเลย สลับเลยช้าๆนะคะ ตรงตัวให้ดีเนาะ สลับเลยค่ะ มา หมุนข้อเท้าหน่อยฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งนี้ต่อ เริ่มท่าแรกเลยง่ายๆนะคะ บริหารในส่วนของน่องเนาะแล้วก็แขนค่ะมาแกว่งแขนลงมาพร้อมทั้งยกส้นเท้าขึ้นปุ๊บแบบนี้นะคะเกร็งหน้าท้องด้วยเนาะ ท่านี้ดีเลยได้หลายส่วนด้วยทำพร้อมกัน 20 ครั้งนะคะ เตรียมตัวค่ะ 1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 อีกครั้งหนึ่ง20 เยี่ยมมากทีนี้บริหารแขนกันต่อค่ะ แขนเลยนี่ง่ายๆเลย arm circle หมุนไปข้างหน้านะคะ แบบนี้ กระชับแขนค่ะ 20 ครั้ง เตรียมตัวนะ 1 2 3ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 หน้าไปแล้วกลับหลังด้วยนะคะ แบ็คไปข้างหลังด้วยแบบนี้ 20 ครั้งค่ะ พร้อมนะ 1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เก่งมากค่ะเป็นไง เริ่มแล้วนะ เริ่มมาแล้วเนอะเริ่มเมื่อยนิดนึงนะคะมาต่อไปท่านี้กลุ่ม morning ดีมากๆเลยเอามือประสานไว้ตรงนี้นะคะ หลังศีรษะค่ะ โน้มตัวมาด้านหน้า เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะท่านี้เนี่ยได้หน้าท้องด้วยหลังด้วยแล้วก็ก้นด้วยนะคะ พร้อมกันเนาะแบบนี้นะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกค่ะ พร้อม 1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะมาต่อไปบริหารหน้าท้องในแบบท่ายืนกันนะคะ crunch เนาะ standing crunch ศอกนะคะชนเข่าฝั่งนี้ ปึ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ สลับกันนะคะสลับกันกิ๊กนับอย่างนี้เลย1 2 3 4เลยทำพร้อมกัน20ครั้งเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะพร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากมาหน้าท้องไปแล้วเนาะด้านข้างกันบ้างค่ะรอบเอวเนาะห่วงยางรอบเอวนะคะ ท่านี้เลย oblique crunch ศอกชนเข่าเหมือนเดิมทีนี้เราไปด้านข้างค่ะ กิ๊กขอทีละข้างก่อนแล้วกันเนาะฝั่งนี้ก่อนนะคะหายใจเข้าก่อนตอนดึงเข่าขึ้นมาหายใจออกค่ะข้างละ20ครั้งค่ะฝั่งนี้กันนะ เตรียมตัวค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้ว14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ เหมือนเดิมเลยนะคะ พร้อมค่ะเตรียมตัวทรงตัวให้ดีนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากเลยมาต่อไปค่ะ windmill บ้างง่ายๆเลยนะคะเนี้ยได้ทุกส่วนเลยแต่สลับค่ะ กางแขนออกมากางขาออกมากางขามาแบบเอายืนสบายๆกว้างกว่าไหล่ได้เลยค่ะ กางแขนออกมาแบบนี้ค่ะ ก็มือ ลงมาไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรนะคะถึงน่องก็ได้เนาะเท่าที่ไหวค่ะ สลับเลยนะซ้ายขวาค่ะกิ๊กนับ1 2 3 4เลยทำพร้อมกัน20ครั้งค่ะเตรียมตัวค่ะฝั่งนี้กันนะ1 2 3ไป1ค่อยๆทำค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะมาต่อค่ะต่อ เอวกันอีกนะคะเอวกันอีกทีนี้เนี่ยเราง่ายๆเลย twist ด้านข้างค่ะแค่นี้ แค่นี้ นะคะ twist แค่ช่วงบนแค่ช่วงบนแค่นี้เลย นะคะมาเตรียมตัวค่ะปุ๊บกิ้งนับ1 2 3 4เลยเนาะไปฝั่งนี้ก่อนนะคะพร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะทีนี้มาบริหารในส่วนของขากันบ้างดีกว่านะคะง่ายๆเลย side leg raise นะคะยืนแล้วก็ยกข้าง ยกข้างแค่นี้ แค่นี้นะคะถ้ายืนขาข้างเดียวแล้วทรงตัวไม่ค่อยดีเนี่ยเอามือยันกำแพงไว้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาแบบเอาตัวพิงกำแพงเลยก็ได้นะคะตามสะดวกค่ะขอแค่แบบทรงตัวให้ดีเนาะขอข้างละ20ครั้งค่ะข้างนี้ก่อนเนาะพร้อมนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4ได้ทั้งขาสะโพกด้วยเนาะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20โอเคฝั่งนี้ค่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20โอเคต่อไปนี้ค่ะมือกางออกนะคะแล้วก็กอดเข่าตัวเองขึ้นมาแบบนี้ แค่นี้เลย ง่ายๆบริหารแขนด้วยนะคะแขนด้วยแล้วก็ได้ปีกหลังด้วยนะคะแล้วก็บริหารช่วงล่างไปด้วยค่ะ มา กิ๊กนับ1 2 3 4เลยเนาะพร้อมกัน20ครั้งค่ะ เตรียมตัวกางก่อนเนาะเดี๋ยวกิ๊กยกขาข้างนี้ก่อนนะคะ พร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากต่อไปบริหารในส่วนของตรงนี้ค่ะช่วงบนบ้าง อกเนาะตรงนี้นะคะ แขนไหล่อกค่ะอ่ะ พับและกางออกนะคะ มาตั้งฉากก่อน แล้วก็พับมาแบบนี้เนาะพร้อมกันนะคะพร้อมค่ะ เตรียมตัวค่ะ20ครั้งนะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะเป็นไงเมื่อยแขนใช้ได้เลยเนอะท่านี้นะคะต่อไปบริหารช่วงล่างกันต่อค่ะเอามือนะคะแตะที่เท้าด้านหลังแบบนี้ค่ะ สลับเลย สลับเลย ไม่รีบเนาะทรงตัวให้ดีนะคะบริหารช่วงล่างค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยเนาะ พร้อมกันกิ้งนับอย่างนี้เลย1 2 3 4เลยพร้อมกัน20ครั้งค่ะเตรียมตัว1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากกิ๊กขออีกท่าหนึ่งส่งท้ายนะคะประมาณ40กว่าวินาทีเนาะเอามือแตะปลายเท้านะคะแบบนี้ค่ะ สลับเลย สลับเลยเกร็งหน้าท้องไว้ท่านี้เนี่ยได้ทั้งขาแล้วก็หน้าท้องล่างด้วยนะคะมาทำพร้อมกิ๊กเลยค่ะ ทรงตัวให้ดีนะคะทรงตัวให้ดี ท่านี้ดีมากค่ะ ง่ายด้วยเนาะหายใจเข้าหายใจออกค่ะหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแป๊บเดียวเนาะ15 นาทีนะคะจะได้ยืดกล้ามเนื้อแล้วนิดเดียวค่ะ ได้ยืดกล้ามเนื้อแล้ว คลิปวันนี้ก็ง่ายๆเนาะ สบายๆค่ะ เหงื่อแบบซึมๆนะคะ บอดี้เวทเพลินๆค่ะ ถ้ายังมีแรงเหลือก็ไปคาร์ดิโอกิ๊กเพิ่มได้นะคะมีหลายคลิปเลย เรียบร้อยแล้วยืดกล้ามเนื้อกันค่ะมาแขนไหล่กันเลย อีกนับ1 ถึง 5นะคะ1 2 3 4และ5เปลี่ยนฝั่งค่ะหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ1 2 3 4และ5ยืดหลังหน่อยมา1 2 3 4และ5เปลี่ยนฝั่งค่ะ1 2 3 4และ5มายืดขาหน่อยเอามือนะคะ แต่ที่ปลายเท้าถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรเท่าที่ไหวค่ะ อีกมือหนึ่งชูไปเลยสุดค่ะยิงนับ1 ถึง 8นะคะ1 2 3 4 5 6 7และ8เปลี่ยนฝั่งค่ะมาฝั่งนี้1 2 3 4 5 6 7และ8เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ